ฉันจงใจเปิดรับความโชคดี ฉันพร้อมเป็นเศรษฐีในวันนี้ ฉันอนุญาต ให้จักรวาลส่งพลังงานของเงินมหาศาลมาให้ฉันได้ในตอนนี้ ฉันอนุญาต ให้สิ่งดีที่สุด เข้ามาหาฉันในตอนนี้ ฉันดึงดูดความโชคดีที่สุด ตั้งแต่เช้าวันนี้ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันต้องการสิ่งใด ฉันได้รับในทันที ฉันมีสมองเงินล้าน เงินล้านดึงดูดฉันตลอดเวลา ฉันเห็นแต่ความโชคดี ฉันน้อมรับพลังจักรวาล ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ฉันเปิดรับความโชคดี เปิดรับโชคลาภ ที่จักรวาลมอบให้ฉันแล้วในตอนนี้ ฉันน้อมรับพลังบวก เพิ่มพลังชีวิตที่ดี ตั้งแต่เช้าวันนี้ ฉันเป็นคนโชคดี ดึงดูดความโชคดี ฉันดึงดูดเงิน ฉันดึงดูดคนโชคดีเข้ามาล้อมรอบฉันแล้วในตอนนี้ ฉันมีพลังงานดีๆ พลังงานเดียวกันกับเงิน เงินดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเงิน เงินมากมายมหาศาล กำลังพุ่งตรงเข้ามาหาฉันแล้ว ตอนนี้ ฉันเปิดประตูแห่งเศรษฐีแล้ว ในเช้าวันนี้ ประตูทุกบาน ประตูมหาเศรษฐีเปิดพร้อมแล้วในตอนนี้ ฉันเปิดรับเงินล้าน เปิดรับเงินมหาศาลที่เข้ามาหาฉันในตอนนี้แล้ว ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็ก เปิดรับพลังงานแห่งโชคลาภและความโชคดีในตอนนี้ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันได้รับเงินทองมากมาย ง่ายดายจากทุกทิศทุกทาง ฉันมองเห็น ฉันได้กลิ่น ฉันสัมผัส ฉันรับรู้ พลังงานของเงินมหาศาลกำลังเดินทางมาหาฉันแล้ว เงินทุกบาททุกสตางค์ทุกสกุล กำลังมุ่งตรงมาหาฉัน เต็มกระเป๋า เต็มบัญชี เงินทองมากมายหลั่งไหลมาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันเห็น ฉันได้รับ ฉันรับรู้ ฉันมีความสุข พลังงานของเงินยิ่งใหญ่มหาศาล พุ่งตรงมาหาฉัน พลังงานแห่งความโชคดี ที่จักรวาลส่งมอบมาให้ฉัน ดึงดูดฉันตลอดเวลา พลังของเงิน พลังแห่งความโชคดี พลังแห่งจักรวาล กำลังเป็นหนึ่งเดียวกันกับฉัน ฉันเปิดรับ ฉันได้รับ ฉันน้อมรับทุกอย่างแล้ว ฉันได้รับแล้ว ฉันมีความสุข ฉันมีความปิติยินดี ฉันยินดีต้อนรับ ฉันเป็นมหาเศรษฐีแล้ว ฉันดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีทั้งหมดแล้ว ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ฉันได้รับทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว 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 ขอบคุณ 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 ฉันจงใจเปิดรับความโชคดี ฉันพร้อมเป็นเศรษฐีในวันนี้ ฉันอนุญาตให้จักรวาลส่งพลังงานของเงินมหาศาลมาให้ฉันได้ในตอนนี้ ฉันอนุญาตให้สิ่งดีที่สุดเข้ามาหาฉันในตอนนี้ ฉันดึงดูดความโชคดีที่สุดตั้งแต่เช้าวันนี้ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันต้องการสิ่งใด ฉันได้รับในทันที ฉันมีสมองเงินล้าน เงินล้านดึงดูดฉันตลอดเวลา ฉันเห็นแต่ความโชคดี ฉันน้อมรับพลังจักรวาล ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ฉันเปิดรับความโชคดี เปิดรับโชคลาภที่จักรวาลมอบให้ฉันแล้วในตอนนี้ ฉันน้อมรับพลังบวก เพิ่มพลังชีวิตที่ดี ตั้งแต่เช้าวันนี้ ฉันเป็นคนโชคดี ดึงดูดความโชคดี ฉันดึงดูดเงิน ฉันดึงดูดคนโชคดีเข้ามาล้อมรอบฉันแล้วในตอนนี้ ฉันมีพลังงานดีๆ พลังงานเดียวกันกับเงิน เงินดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเงิน เงินมากมายมหาศาลกำลังพุ่งตรงเข้ามาหาฉันแล้ว ตอนนี้ ฉันเปิดประตูแห่งเศรษฐีแล้ว ในเช้าวันนี้ ประตูทุกบาน ประตูมหาเศรษฐีเปิดพร้อมแล้ว ในตอนนี้ ฉันเปิดรับเงินล้าน เปิดรับเงินมหาศาล ที่เข้ามาหาฉันในตอนนี้แล้ว ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็ก เปิดรับพลังงานแห่งโชคลาภและความโชคดีในตอนนี้ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันได้รับเงินทองมากมาย ง่ายดาย จากทุกทิศทุกทาง ฉันมองเห็น ฉันได้กลิ่น ฉันสัมผัส ฉันรับรู้ พลังงานของเงินมหาศาลกำลังเดินทางมาหาฉันแล้ว เงินทุกบาททุกสตางค์ทุกสกุล กำลังมุ่งตรงมาหาฉัน เต็มกระเป๋า เต็มบัญชี เงินทองมากมาย หลั่งไหลมาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันเห็น ฉันได้รับ ฉันรับรู้ ฉันมีความสุข พลังงานของเงินยิ่งใหญ่มหาศาล พุ่งตรงมาหาฉัน พลังงานแห่งความโชคดี ที่จักรวาลส่งมอบมาให้ฉัน ดึงดูดฉันตลอดเวลา พลังของเงิน พลังแห่งความโชคดี พลังแห่งจักรวาล กำลังเป็นหนึ่งเดียวกันกับฉัน ฉันเปิดรับ ฉันได้รับ ฉันน้อมรับทุกอย่างแล้ว ฉันได้รับแล้ว ฉันมีความสุข ฉันมีความปิติยินดี ฉันยินดีต้อนรับ ฉันเป็นมหาเศรษฐีแล้ว ฉันดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีทั้งหมดแล้ว ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ฉันได้รับทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว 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 ขอบคุณ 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 ฉันจงใจเปิดรับความโชคดี ฉันพร้อมเป็นเศรษฐีในวันนี้ ฉันอนุญาตให้จักรวาลส่งพลังงานของเงินมหาศาลมาให้ฉันได้ในตอนนี้ ฉันอนุญาตให้สิ่งดีที่สุดเข้ามาหาฉันในตอนนี้ ฉันดึงดูดความโชคดีที่สุดตั้งแต่เช้าวันนี้ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันต้องการสิ่งใด ฉันได้รับในทันที ฉันมีสมองเงินล้าน เงินล้านดึงดูดฉันตลอดเวลา ฉันเห็นแต่ความโชคดี ฉันน้อมรับพลังจักรวาล ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ฉันเปิดรับความโชคดี เปิดรับโชคลาภที่จักรวาลมอบให้ฉันแล้วในตอนนี้ ฉันน้อมรับพลังบวก เพิ่มพลังชีวิตที่ดี ตั้งแต่เช้าวันนี้ ฉันเป็นคนโชคดี ดึงดูดความโชคดี ฉันดึงดูดเงิน ฉันดึงดูดคนโชคดีเข้ามาล้อมรอบฉันแล้วในตอนนี้ ฉันมีพลังงานดีๆ พลังงานเดียวกันกับเงิน เงินดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเงิน เงินมากมายมหาศาลกำลังพุ่งตรงเข้ามาหาฉันแล้ว ตอนนี้ ฉันเปิดประตูแห่งเศรษฐีแล้ว ในเช้าวันนี้ ประตูทุกบาน ประตูมหาเศรษฐีเปิดพร้อมแล้ว ในตอนนี้ ฉันเปิดรับเงินล้าน เปิดรับเงินมหาศาลที่เข้ามาหาฉันในตอนนี้แล้ว ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็ก เปิดรับพลังงานแห่งโชคลาภและความโชคดีในตอนนี้ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันได้รับเงินทองมากมาย ง่ายดายจากทุกทิศทุกทาง ฉันมองเห็น ฉันได้กลิ่น ฉันสัมผัส ฉันรับรู้ พลังงานของเงินมหาศาลกำลังเดินทางมาหาฉันแล้ว เงินทุกบาททุกสตางค์ทุกสกุลกำลังมุ่งตรงมาหาฉัน เต็มกระเป๋า เต็มบัญชี เงินทองมากมาย หลั่งไหลมาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันเห็น ฉันได้รับ ฉันรับรู้ ฉันมีความสุข พลังงานของเงินยิ่งใหญ่มหาศาล พุ่งตรงมาหาฉัน พลังงานแห่งความโชคดี ที่จักรวาลส่งมอบมาให้ฉัน ดึงดูดฉันตลอดเวลา พลังของเงิน พลังแห่งความโชคดี พลังแห่งจักรวาลกำลังเป็นหนึ่งเดียวกันกับฉัน ฉันเปิดรับ ฉันได้รับ ฉันน้อมรับทุกอย่างแล้ว ฉันได้รับแล้ว ฉันมีความสุข ฉันมีความปิติยินดี ฉันยินดีต้อนรับ ฉันเป็นมหาเศรษฐีแล้ว ฉันดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีทั้งหมดแล้ว ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ฉันได้รับทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว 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 ขอบคุณ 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 ฉันจงใจเปิดรับความโชคดี ฉันพร้อมเป็นเศรษฐีในวันนี้ ฉันอนุญาตให้จักรวาลส่งพลังงานของเงินมหาศาลมาให้ฉันได้ในตอนนี้ ฉันอนุญาตให้สิ่งดีที่สุดเข้ามาหาฉันในตอนนี้ ฉันดึงดูดความโชคดีที่สุดตั้งแต่เช้าวันนี้ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันต้องการสิ่งใด ฉันได้รับในทันที ฉันมีสมองเงินล้าน เงินล้านดึงดูดฉันตลอดเวลา ฉันเห็นแต่ความโชคดี ฉันน้อมรับพลังจักรวาล ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ฉันเปิดรับความโชคดี เปิดรับโชคลาภที่จักรวาลมอบให้ฉันแล้วในตอนนี้ ฉันน้อมรับพลังบวก เพิ่มพลังชีวิตที่ดี ตั้งแต่เช้าวันนี้ ฉันเป็นคนโชคดี ดึงดูดความโชคดี ฉันดึงดูดเงิน ฉันดึงดูดคนโชคดีเข้ามาล้อมรอบฉันแล้วในตอนนี้ ฉันมีพลังงานดีๆ พลังงานเดียวกันกับเงิน เงินดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเงิน เงินมากมายมหาศาลกำลังพุ่งตรงเข้ามาหาฉันแล้ว ตอนนี้ ฉันเปิดประตูแห่งเศรษฐีแล้ว ในเช้าวันนี้ ประตูทุกบาน ประตูมหาเศรษฐีเปิดพร้อมแล้ว ในตอนนี้ ฉันเปิดรับเงินล้าน เปิดรับเงินมหาศาลที่เข้ามาหาฉันในตอนนี้แล้ว ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็ก เปิดรับพลังงานแห่งโชคลาภและความโชคดีในตอนนี้ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันได้รับเงินทองมากมาย ง่ายดาย จากทุกทิศทุกทาง ฉันมองเห็น ฉันได้กลิ่น ฉันสัมผัส ฉันรับรู้ พลังงานของเงินมหาศาลกำลังเดินทางมาหาฉันแล้ว เงินทุกบาททุกสตางค์ทุกสกุล กำลังมุ่งตรงมาหาฉัน เต็มกระเป๋า เต็มบัญชี เงินทองมากมาย หลั่งไหลมาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันเห็น ฉันได้รับ ฉันรับรู้ ฉันมีความสุข พลังงานของเงินยิ่งใหญ่มหาศาล พุ่งตรงมาหาฉัน พลังงานแห่งความโชคดี ที่จักรวาลส่งมอบมาให้ฉัน ดึงดูดฉันตลอดเวลา พลังของเงิน พลังแห่งความโชคดี พลังแห่งจักรวาล กำลังเป็นหนึ่งเดียวกันกับฉัน ฉันเปิดรับ ฉันได้รับ ฉันน้อมรับทุกอย่างแล้ว ฉันได้รับแล้ว ฉันมีความสุข ฉันมีความปิติยินดี ฉันยินดีต้อนรับ ฉันเป็นมหาเศรษฐีแล้ว ฉันดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีทั้งหมดแล้ว ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ฉันได้รับทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว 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 ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ